อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ต้องเปิดเพลงอะไร
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ
มันจะทำอย่างไรได้บ้าง ให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม กับรายการพูดได้ป่ะผมจักรพัฒน์สิงห์ทองวันครับ
และกิฟเทรนเนอร์นาริสาค่ะ พูดได้ปะ สมัยก่อนตอนที่กิฟทำเรื่องความสัมพันธ์ กิฟมักจะได้รับคำถามจากผู้หญิงว่าจะทำยังไงให้เขาอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือพูดง่ายๆกลับมารักฉันเนี่ยกลับมารักหนูเนี่ยเหมือนเดิม
อืม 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 อืม
รู้ไหมว่ากิฟตอบไง
ทำไงอะ
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย
อะดูนะ สมมุติถ้าเอาเวลามาเป็นตัวตั้ง
อืม
เช่น เราคบกันตอนที่เราอายุยี่สิบต้นๆอ่ะผู้ชายวัยยี่สิบต้นๆอ่ะสักประมาณยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบห้า
อืม
กับผู้ชายวัยสามสี่ สามห้า
อืม
ผู้ชายคนละคนนะ
อ่า
มันคือผู้ชายคนละคนเลยอะทำไมล่ะเขาโตขึ้นเยอะ
อืม อ่า
เขาโตขึ้นเยอะมากเขาเขาเปลี่ยนจาก young man to real man แล้วไอ้สิบปีของแห่งชีวิตอะมันได้โบยเคี่ยนเขามากเพียงพอที่เขาจะกลายเป็น
อืม
real man อะ
อืม
เออผู้ชายในวัยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าของเขา เขามองผู้หญิงแบบหนึ่งเขารู้สึกชอบ
อืม
แต่พอมันเปลี่ยนเป็นสามสี่ สามห้าผู้หญิงแบบเดิมที่เขาเคยมองแล้วแบบแม่งโคตรหวั่นไหวเลยว่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาโคตรหวั่นไหวก็ได้คุณเจ๋อยังเคยบอกกิ๊บไว้เลยว่าเราเราชอบผู้หญิงไม่เหมือนเดิม
อ่า ใช่
เออนั่นไงมันเปลี่ยนไปตามวัยเปลี่ยนไปตามประสบการณ์เปลี่ยนไปตามอะไรหลายๆอย่างแล้วเปลี่ยนไปตามบาดแผลที่เราเคยมีด้วย
อืม ใช่ใช่
เออมันทำให้เราชอบผู้หญิงไม่เหมือนเดิมนี่คือผู้ชายนะ
ครับผม
ผู้หญิงเนี่ย
อืม
ต่างกันนิดนึง
อืม
ผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายแบบไหน
อ่า
มักจะชอบผู้ชายแบบนั้นไปเรื่อยๆผู้หญิงนะ
อ่า ฮะ
โดยโดยลักษณะ
ฮะ
มักจะเลือกผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายพ่อตัวเอง
เฮ้ย
แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะแบบหน้าตาคล้ายพ่อ
อ่าอ่า
หรือนิสัยคล้ายพ่อแต่กิ๊บว่าจะบอกว่ามันมีส่วนผสมคล้ายๆพ่อ
อือฮึ เออ
โดยเฉพาะแบบมนุษย์เนี่ยมันมีเหรียญสองด้านเนาะ
ครับ
อย่างเช่นถ้าแบบเกลียดอะไรพ่อ
อ่า
มากเท่าไหร่
อ่าฮะ
จะยิ่งไปชอบผู้ชายที่มีคุณสมบัติเหมือนพ่อมากเท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ย
จริงลองดูนะกิ๊บเคยเจอผู้หญิงนะเกลียดพ่อตัวเองมากเลยด้วยเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อะไรฮะ
เจ้าชู้
เจ้าชู้อ่า เจ้าชู
เกลียด้ผู้ชายเจ้าชู้มากเพราะพ่อเจ้าชู้พ่อนอกใจแม่
อืมอืม อืม อืม
แล้วไปชอบผู้ชายแบบไหนรู้ไหม
แบบไหนฮะ
อัธยาศัยดีเอาใจเก่ง
ว้า ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เหรียญอีกด้านหนึ่งอะ
อ่าอ่า
ของคำว่าเจ้าชู้อะคือคำว่าอัธยาศัยด
อ่าฮะ อัธยาศัยีดี
เข้ากับคนได้ง่ายเอาใจเก่ง
อ่าเอาใจเก่งเอาใจเก่ง
อ่ะก็จะไปชอบผู้ชายแบบนี้แหละ
take care
จริงๆมันคือเหรียญอีกด้านหนึ่งของผู้ชายเจ้าชู้
อืม เจ้าชู้
ก็ที่เขาแบบเข้ากับคนได้ดีเอาใจเก่ง
อ่า อืม
ดูแลดีก็เพราะมีประสบการณ์เยอะไงกับการเอาใจผู้หญิงมาเยอะ
อ่าอืมอืม
ก็ผู้ชายเจ้าชู้แหละถึงจะทำได้ดีจริงไหม
นั่นแหละ ใช่ใช่ผมนี่ทำไม่ได้เลยอะจริงๆ
<laughs> โอ้ตายละเสียงหาติดคอฉันอยากจะถุยทิ้ง
<laughs>
<laughs> ก็ <coughs> นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าผู้หญิงเลยจะชอบผู้ชายที่เหมือนพ่อตัวเอง
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเหมือนกับพ่อตัวเองด้วยเหรียญด้านไหน
อืม
เอออย่างกิฟในอดีตอย่างเงี้ยกิฟชอบผู้ชายตัวสูงใหญ่เพราะพ่อกิฟอะเป็นคนตัวสูงใหญ่
อ่า
เออแล้วแบบโตมากับการที่แบบนอนกอดพ่อ
อืมอืม
นอนกอดพ่อตอนเด็กๆแล้วพ่อเนี่ยชอบใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาว
ครับ อืม อืม
อุ้ยเห็นผู้ชายใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาวเมื่อไหร่นะคุณหวั่นไหว
โอ้โห
แล้วยิ่งแบบใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวเข้านอนนะกูนอนกับมึงได้ไหม
เฮ้ยอืม
เออมันเกิดอารมณ์แบบเนี้ย
โอ้ทำไมคนแต่งเสื้อยืดสีขาวเต็มหน้าออฟฟิศเลยวะ
ไม่เป็นไรยังไม่อยากต้องการผัวตอนนี้ <laughs> ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีถ้ายิ่งเขาสนิทกับพ่อตอนเด็กๆนะ
อ๋อยังโอเค ครับ
หรือว่าเขาเกลียดพ่อ มันจะมีรักพ่อมากเพราะสนิทกับพ่อหรือเกลียดพ่อมาก
อืม อืม
มันจะดูดไปหาคนที่เหมือนพ่อขึ้นอยู่ว่าเอาเหรียญด้านไหนของพ่อออกมา
อืม อืม อืม
แล้วมักจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าความรักของลูกสาวที่มีกับพ่อมันเป็นความผูกพันมันเป็นสายใยอีกแบบนึง
อืม
ที่แบบยากจะตัดขาดแล้วสิ่งที่ดึงดูดมากที่สุดคุณว่าระหว่างพลังรักกับพลังเกลียดอะไรดึงดูดมากกว่ากัน
พลังเกียรติว่า
พลังเกลียด
Dark Side
dark side ของพ่อเนี่ยแหละคือสิ่งที่ดึงดูดผู้หญิงมากดังนั้นไอ้ dark side เช่นพ่อขี้เหล้า เออพ่อขี้เหล้าจริงๆขี้เหล้ามันก็เป็น dark side เนาะแต่มันใน
อ่า
dark side มันจะมีอีกด้านหนึ่งเป็นด้านดีก็คือเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมันก็จะไปดึงดูดกับผู้ชายที่แบบเข้าสังคมเก่งเข้ากับคนได้ดี
อ๋อ อืมอืม
อาจจะไม่ได้แบบดึงดูดผู้ชายขี้เหล้าแต่ทำไมวะกูชอบผู้ชายคนนี้จังเลย
อืม เออ
แล้วแบบ มันมันคิดถึงอยู่ตลอดเวลามันผูกพันมันอยากอยู่ใกล้เขาและยิ่งถ้าเกิดว่าเธอขาดบางอย่างจากพ่อเธอเช่นขาดความรักจากพ่อของเธอนะไอ้ด้านมืดของผู้ชายคนนั้นที่เหมือนกับด้านมืดของพ่อของฉัน
เออ เออ อืม อืม อ่า
มันจะยิ่งดึงดูดฉันไปหาอย่างหนักหน่วงและยิ่งไม่เคยได้อะไรบางอย่างจากพ่อเช่น
อ๋อ
ไม่เคยได้การกอดจากพ่อไม่ได้ความรักจากพ่อมากพอทีนี้พอผู้ชายคนนั้นที่เราแบบอุ๊ยแม่งโดนมากมันดูดมากแล้วเขาแบบเขากอดเราทีนะมันจะเป็นการกอดที่มีความหมาย
อืมอืมอืม โอ้มันเข้าทางเลยนะเนี่ย
มันเข้าทางมากมันมีความหมายมากดังนั้นสำหรับผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายแบบไหนมักจะไม่เปลี่ยนแต่มันจะทำให้การชอบมีสติขึ้นมาได้
โอ้ เออ อืม
จากการที่เกลียดพ่อตัวเองน้อยลงเพราะไม่งั้น dark side มันดูดมาก
อ่
หรือว่าสิ่งที่รู้สึกว่าไม่เติมเต็มในวัยเด็กกับพ่อไปเคลียร์มันให้หมด
อื
เพราะถ้าเราเคลียร์สิ่งที่ไม่เติมเต็มกับพ่อในวัยเด็กให้หมดอ่ะเออเราจะสามารถ
ม ครับ
สามารถที่จะแบบไม่ไม่ดูดสนิทไม่รู้สึก need กับผู้ชายคนนั้นมากสักเท่าไหร่ดังนั้นถึงบอกไงอย่าเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเองเพราะถ้าเราเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเองเดี๋ยวมันกลายไปเป็นเงื่อนงำอะไรต่ออีกในชีวิตอีกยืดเยื้อเป็นความซับซ้อนน่ะในการเลือกคู่
อืม อ๋อ
นั้นผู้หญิงไม่ค่อยเลือกต่างหรอกมันจะอิงอิงพ่อเนี่ยแหละ
อืม มันมีความผูกพันกับพฤติกรรมบางอย่างหรือเปล่า ความผูกพันกับพฤติกรรมบางอย่างของคุณพ่อ
มันไม่ได้เรียกพฤติกรรมบางอย่างมันเรียกแบบลักษณะนิสัยและ
หรือเปล่า อ่าอ่าใช่ไหมเออ
ลักษณะนิสัยแล้วก็รูปร่างหน้าตา figure ที่มันมีนัยยะสำคัญกับเด็กผู้หญิงคนนั้นในวันนั้น
เออ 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 อืม โอ้
เช่นถ้าเกิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นในวันนั้นรู้สึกชอบมากเลยเวลาที่
อืม
พ่อนอนกอด
อ่า
ตอนกลางคืนแล้วก็ส่งเข้านอนหลับไป
ครับ
เดี๋ยวโตขึ้นมานะ ก็จะกลายเป็นผู้หญิง ผู้หญิงปกติคนนึงที่แบบเวลาเข้านอนกับแฟนทำไมมีความสำคัญกับกูขนาดนี้แล้วนอนกอดหลับด้วยกันไปอ่ะ
อ่า
มันมีความสำคัญมากกับเธอ แต่ถ้าแบบตอนเด็กๆแบบ
อืม
moment ที่พ่อไปส่งที่โรงเรียนพ่อไปรับที่โรงเรียนนี่มันแบบ
อืมอืม อ่า
เฮ้ยมันมีความหมายอ่ะมันจดจำไปนานโตขึ้นถ้ามีผู้ชายไปรับไปส่งเธออุ้ยมันมีความหมาย
อ่า โอ้
ดังนั้นผู้หญิงไม่เปลี่ยนหรอก
ครับ
เอ่อทีนี้เนี่ยพอเวลามามีแฟนมาเริ่มมีคู่ ผู้หญิงมันจะมีแบบวันที่เขาชอบผู้ชายคนนี้ คือวันที่ผู้ชายคนนี้มันเหมือนพ่อเขาเว้ย แล้ววันหนึ่งผู้ชายมันเปลี่ยนไปซึ่งกิฟขอเรียกว่าโตขึ้น
อ่าครับ
ถ้าโตมากจนถึงก็เรียกว่าแก่ลง
เฮ้ย
<laughs> ถูกต้องแบบ
ครับ
เขาเปลี่ยนไปเขาไม่ใช่ผู้ชายวันนั้นที่เราเจอแต่เราอะยังโหยหา
เออ
ยังโหยหาไอ้ผู้ชายวันนั้นที่เราเจอเว้ย
เออ
แล้วเราก็จะแบบเธอกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ คืออยากได้แบบนั้นน่ะ แต่เขาไม่สามารถกลับไปเป็นวันนั้นได้เช่นเขาเขาไม่ได้รักเราเหมือนเดิม
เฮ้ย เออ อืม
เขาหมายถึงผู้ชายนะเขาไม่รักเราเหมือนเดิมเขาไม่ได้อินกับเราเหมือนเดิม
อ่าฮะ อืม
หรือว่าเขาก็กำลังโฟกัสกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นของเขาทำให้ไอ้สิ่งที่แบบเขาเคยให้ได้เขาให้ไม่ได้
อืม อืม
เออแล้วพอผู้หญิงแบบเราอยากให้เธอกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ
อืม
ยังไงผู้ชายมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
จริง
อืม
ทัศนคติมันเปลี่ยนไปมันโตขึ้นน่ะใช่วิสัยทัศน์มันเปลี่ยนไปมันโตขึ้นน่ะพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินทุกสิ่งทุกอย่างใช่
อืม บางทีเขาอาจจะไม่ได้หมดรักเขารักเท่าเดิมแต่ไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนไปวิธีคิดเขาเปลี่ยนไปความสนใจเขาเปลี่ยนไป
อืม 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 อืม
หลายๆอย่างมันเลยทำให้ทำแบบเดิมไม่ได้
อืม
เออและณจุดนั้นแหละคือจุดที่ผู้หญิงแบบก็จะเรียกร้องและขอ
เออ
จนผู้ชายรู้สึกอึดอัด
ผู้ชายมันจะมีช่วงเวลาคนจีบกันอ่ะมันจะมีช่วงโปรโมชั่นใช่ไหม
อืม
แล้วแบบช่วงโปรโมชั่นอ่ะมันดี พอมันเป็นช่วงหมดโปรไปอ่ะทีเนี้ยเขาเปลี่ยนไป
อืม
อืม
แล้วผู้หญิงยังอยากได้ช่วงช่วงโปรเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
อืม
เราสามารถทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนโปรโมชั่นใหม่อย่างนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วเราควรจะตั้งคำถามว่าความจริงคืออะไร แล้วเราอยู่กับความจริงได้ไหม
อืม
ก็ความจริงก็คือความจริงใช่ปะ
อืม
แล้วความจริงมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นั้นถ้าถามว่าไอ้ความจริงของผู้ชายคนนี้ที่เขาเป็นจริงๆอ่ะ ก็คือช่วงหมดโปรแหละ
อืม
มึงโอเคไหมล่ะ ชอบไหมล่ะ ไหวไหมล่ะ
อืม
เออ ถ้าเกิดว่าตอบตัวเองได้ว่าไม่ไหวว่ะ มันเหนื่อย มันห่างเหิน ไม่ไหวว่ะ
อืม
มัน มันไม่ใช่แบบที่ฉันต้องการ ก็จบไปรีบจบ
อืม
อย่าพยายามยื้อ เพราะโปรโมชั่นส่วนใหญ่มันก็จะยาวประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือน เอาเต็ม
อืม
max สุดเลยนะ หนึ่ง ปี
โอ้โห
หลังจากนั้นมันก็จะ bye bye
อืม
เราก็จะเหลือความจริง
อืม
ของผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ
อืม
ที่เราจะต้องอยู่ด้วย และไอ้นั่นน่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราเลือกที่จะอยู่ความจริงของเขาอะ
อืม
เราไม่ได้อยู่แบบแค่แบบ หลักเดือนนะ
อืม
เราอยู่กับหลักปีความจริงของผู้ชายคนนั้นน่ะ
หลักปี อ่า
เออ ถ้าไม่ชอบก็รีบจบมันไปภายใน สาม เดือน หก เดือน หรือไม่เกินปี
อืม อืม
เออ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วไปเริ่มต้นใหม่ กับผู้ชายคนอื่น
อืม
ผมว่าผู้หญิงแบบยุคใหม่ๆเขารู้อยู่แล้วผู้ชายมีวันหมดโปรอ่ะแต่บางทีเขาคาดหวังอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีแนะนำเขาไหมทำยังไงให้เขาเซ็ตทัศนคติยังไงให้ไม่คาดหวังว่าจะมีโปรต่อไปเรื่อยๆ
ประสบการณ์มีผัวเยอะๆ <laughs> จริง มันไม่มีอะไรจะสอนเราดีได้เท่ากับ
อืม
ความผิดพลาดและความเจ็บปวดซ้ำๆ
ครับ
งั้นผมต้องลองผิดพลาดเยอะๆบ้างนะ
จะเปลี่ยนเมียเหรอ
<laughs>
<laughs>
ต้องลองผิดพลาดเยอะๆนะจะได้แบบเออมีประสบการณ์ไงใช่ไหม
ที่ผ่านมามันพลาดไม่เยอะน่ะ ไม่พออีกเหรอ
พอแล้วพอละพอละเออใช่ครับประสบการณ์จะสอนเรา
เอ้ยประสบการณ์จะสอนเรา พอเราแบบ พอเรา เราแบบคบผู้ชายมาหลายคนน่ะ ผ่านชีวิตมาเยอะอะ เราจะรู้ว่า เราคาดหวังให้ผู้ชายคนนึงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่พี่จะไปบอกผู้หญิงอายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ ต้น หรือบางคน สี่สิบ ก็ยังเป็นนะว่าจะไปคาดหวังผู้ชายคนนึงเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก มันไม่เข้าหู
ครับ
มันไม่เข้าหูแล้วมันไม่อยากฟัง
อืม
งั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้เขาแบบ หูเปิด คือความเจ็บปวดและผิดหวังมามากพอทำไมวะครบสามเดือนเลิก
อืม
ครบหกเดือนเลิก ครบหนึ่งปีเลิก แล้วก็แบบหลังจากนั้นก็แบบมันไม่ work มันเฮงซวย มันส้นตีน
อืม
ซ้ำๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะแบบ เออ มันจะสอนเราอ่ะ เราจะคิดได้เองว่า คำว่าเป็นเหมือนเดิมตอนที่เราคบกันใหม่ๆ ไม่มีจริงหรอก เราแค่ต้องรอเวลาว่าไอ้ตอนที่คบกันใหม่ๆอ่ะ แล้วยังโปรโมชั่นอยู่มันจะหมดลงเมื่อไหร่
อืม
เออ เท่านั้นเอง แล้วก็มาเจอความจริงกัน
อืม
มาเจอความจริงกัน ซึ่งมันก็จะนะ <laughs> นะที่เราจะต้องเป็นคนตอบเองผู้หญิงต้องตอบเองเลยว่า
อืม
เอาไหมแบบนี้เขาจะคิดได้เองในจุดหนึ่งแต่เขาก็จะผ่านอีแบบนี้ของเขาไปก่อน
อืม อืม
สมมุติว่าเราคบกับเขาตอนที่เขาอายุแบบ ยี่สิบห้า
อืม
แล้วเราเจอความจริงเกี่ยวกับตัวเขาอายุยี่สิบหก
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วเราจะอยู่ความจริงเนี้ยของเขาเนี่ยไปจนถึงสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วจากนั้นผู้ชายจะเริ่มเปลี่ยนอีกละ
อืม
ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยงานด้วยวิกฤตชีวิตหรือวิกฤตวัยกลางคนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวิกฤต
อืม อืม อืม
ผู้ชายก็จะเปลี่ยน
อืม
เอมันก็มีเปลี่ยนหลายแบบเช่นเปลี่ยนแบบมันมันจะเหมือนแบบเออสติมาปัญญาเกิด
อ่า
อ่ะก็จะ
ประเภทที่หนึ่ง
ปฏิวัติตัวเอง
อ่า
ขึ้นมาเป็นคนที่แบบดีผิดหูผิดตาขึ้นมาเลยหรือบางคนมันก็จะเอาสู่ช่วง drop สุดๆบางคนก็จะเข้าสู่เออเป็นโรคซึมเศร้าบ้าง
อืม อืม
เป็นอะไรอย่างนี้บ้างคือมันจะ drop ไปอ่ะ
อืม
ไอตอนที่เหวี่ยงลงเนี่ยผู้หญิงก็จะแบบกูไม่ไหวกับมึงตอนก่อนหน้านี้กูก็โคตรจะไม่ไหวอยู่แล้วกูก็ทนอันนี้มึงเหวี่ยงลงอีกอันนี้ก็ไป
อืม อืม อืม
แต่ผู้ชายเหวี่ยงลงจนถึงจุดต่ำสุดเดี๋ยวเขาจะเหวี่ยงขึ้น
อืม
แล้วเขาจะเขาจะดีเขาจะดีมากดังนั้นผู้ชายพอมันผ่านช่วงวัยสี่สิบไป
อืม ครับ
มันก็จะอีกแบบ
อ่า
เออมันจะอีกแบบการที่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะจะเป็นเมียของผู้ชาย
อ่าฮะ
ในวัยยี่สิบ
อืม
กว่ากว่ายี่สิบแถวๆเลขสอง
อืม อืม
เธอก็จะได้เป็นเมียของผู้ชายคนนั้นในวัยยี่สิบแล้วเดี๋ยวพอผู้ชายเปลี่ยนเป็นวัยสามสิบเมียจะเปลี่ยนแล้วพอเป็นผู้ชายวัยสี่สิบเมียก็จะ
อืม เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนวัยห้าสิบเมียก็จะเปลี่ยนเพราะว่ามันจะไม่ใช่ผู้หญิงแบบเดิมที่จะแมทช์กับเขาอีกต่อไป
อืม มันก็มีที่ปรับตามกัน
เอาจริงๆนะคนที่ปรับตัวเยอะมากหากจะอยู่กันยืดยาวนะ
ครับ ครับ
แบบคู่หนึ่งอยู่กันยืดยาวคบตั้งแต่ยี่สิบยาวไปถึงห้าสิบก็ยังคบกัน
อืม อืม
คนที่ปรับตัวเยอะสุดคือผู้หญิงนะ
อืม
ผู้หญิงเข้าใจความจริง
อืม
ว่ามันไม่มีคำว่าเหมือนเดิม
อืม
ผู้หญิงจะกลายเป็นคนปรับตัวเก่งมาก
โอ้
ที่จะเข้ากับอีผู้ชายของกูเนี่ย
อืม
ต้องปรับตัวให้ทันกับผู้ชายของฉันที่เปลี่ยนไป
ใช่ถ้าผู้หญิง
ลองคิดซิแล้วมันใช้อะไรเป็นต้นทุนในการปรับตัว
อ่า ประสบการณ์หรือเปล่าครับ
ความรัก
เฮ้ยความรักอืม
มันจะต้องใช้ความรักปริมาณสูงมาก
อืม
ที่จะปรับตัวไปกับ ความจริงที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอันนี้จริงอันนี้จริงอ่า
แล้วความจริงแบบนี้มันก็ไม่ใช่ความจริงที่ฉันคุ้นเคย
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ความจริงที่ฉันอยากได้
ต้องรักมากพอ
มันต้องรักมาก
อืม
แล้วว่าทุกครั้งที่ต้องอดทน
อืม
มันจะมีสองช็อตนะทุกครั้งที่ต้องอดทนกับนิสัยแย่ๆหรือสภาวะแย่ๆของผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
มันใช้ความรักเยอะ
อืม
ในการในการเผาผลาญความรักมันใช้คำนี้เลยนะ
อืม
เผาผลาญความรักออกไปเพื่ออดทนกับนิสัยแย่ๆของผู้ชายคนหนึ่งเอาง่ายๆนะเมาหยำเป
อืม อืม อ๋อ อ่า
กลับมาถึงบ้านตีสาม
อืม
เหม็นทั้งตัวน้ำก็ไม่อาบ
อืม รับ
กินปากก็เต็มทุกอย่างเละตุ้มเป๊ะขุดกูขึ้นมาจากเตียงเย่
เฮ้ย เฮ้ย
คิดถึงเมียเกิดรักเมียขึ้นมาตอนตีสามแต่ไอตอนห้าทุ่มยังรักเพื่อนอยู่เราก็แบบต้องไม่ปฏิเสธมัน
อืม
แล้วก็สนองตัณหาแม่งไป
O.
เสร็จแล้วมันก็จะนอนแหละ
อ่า
ไม่ลุกขึ้นมาอาบน้ำไม่มีแรงน่า อยู่บนเตียงเสร็จแล้วตื่นเช้ามามันก็จะแบบแฮงเราก็ต้องหาข้าวให้มันแดกไหนจะดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านรับผิดชอบทุกอย่างถ้าเกิดมีลูกรับผิดชอบลูกอีกแล้วยังมีอีลูกชายคนโตซึ่งมันคือผัวกูแต่ตอนนี้มันแปลสภาพเป็นลูกชายคนโตที่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้หาข้าวให้มันกินรอเวลาจนกว่ามันจะ
อืม
hangover หายแล้วลุกขึ้นมาเป็นผู้เป็นคนพูดจารู้เรื่องว่าถามว่าวันนี้จะทำอะไรกินเลยนะ คุณคิดดูไอ้ความทุเรศทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเผาผลาญความรัก
อืม
แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแค่บางวันเว้ย
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยไงทุกวัน
ทุกวัน
หรือเป็นบ่อยมากทุกอาทิตย์
เออ
เออแล้วมันก็เผาความรักทิ้ง
เออ
เผาทิ้งเผาทิ้งเผาทิ้งไปเรื่อยๆเพื่อจะให้อยู่กับผู้ชายความจริงของผู้ชายคนนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเว้ย
อืม อืม เออ
เออดังนั้นสุดท้ายจริงๆแล้วใครเป็นคนที่หมดรัก
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงเนี่ยแหละ
เออ
จริงๆคือคนที่หมดรักก่อนแต่ด้วยความที่ผู้หญิงเป็นเพศที่มีความอดทนเธอจึงไม่ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่า
เฮ้ย
นี่ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเราเลิกกันเถอะ เออเธอก็จะทนทนต่อไปอ่ะทนได้ทนไปแต่แต่เนื่องจากความรักมันหมดไง
อืม อืม อืม
จะพอผู้ชายมีนิสัยไม่ดีมาอีกจะทนไหม
ไม่โดนแล้วมั้ง
ไม่ทนแล้วที่ด่าละ
เออ
นะแม่งทำไมมึงเป็นอย่างนี้วะเมาอีกแล้วนั่นอีกแล้วแล้วก็เริ่มด่าเริ่มไม่ให้เกียรติ
อืม อ่า อ่า
เริ่มไม่ก็ความรักมันหมดมันจะให้เกียรติได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ละไม่ให้เกียรติหมดความรักไม่พูดจาดีๆด้วย
อืม ครับ
ก็เลิกเอาใจใส่
อืม
ก็ช่างแม่งมึงอยากทำเหี้ยอะไรก็ทำไป ขี้เกียจเอายุ่งอะไรกับมึงแล้วปล่อยแม่งไป
อืม อืม อืม
ทีนี้พอผู้หญิงไม่เอาใจใส่ผู้หญิงไม่ให้เกียรติผู้หญิงไม่พูดจาดีๆด้วยด่าเป็นประจำแล้วก็ช่างแม่งมึงไปเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม ครับ อ่า โอ้
เพราะว่ามันไม่มีความรักเหลืออยู่แล้วไง
อืม
ผู้ชายก็เลยบอกว่าโอ๊ยเมียกูเนี่ยนะไม่เอาใจใส่พูดจาไม่ดีไม่ให้เกียรติแบบไม่ให้เซ็กกูอีกนู่นนี่นั่น
เออ อืม
ไปมีคนอื่น
นั่นไง
ก็เลยไปมีคนอื่นโทษว่าเป็นความผิดของ
ผู้หญิง
ผู้หญิงจริงๆแล้วเคยตั้งคำถามบ้างไหมว่าทำไมสมัยก่อนเธอเอาใจใส่ได้ทำไมสมัยก่อนเธอรักได้
อืม อืม อืม
ทำไมสมัยก่อนเธอให้ได้ทุกอย่างเคยตั้งคำถามบ้างไหม
อืม อืม
ถ้ามึงตั้งคำถามสักนิดนะมึงจะรู้เลยว่าก็วันนั้นเขารักมึงมากแต่ใครล่ะเป็นคนทำให้ความรักดีๆที่มันมีอยู่มหาศาล
อืม อืม ใครเป็นคนเผาผลาญความรักนี้
เผามันทิ้งอ่ะ
อืม
แล้ววันนี้ความรักมันหมด
อ่า
แทนที่มึงคิดจะเติมมึงไม่คิดจะเติม
อ่า
แต่ไม่ไม่เติมกลับไปให้ผู้หญิงคนเดิมอ่ะแต่มึงกลับไปหาความรักจากที่อื่นอ่ะ
อ่าฮะ อือฮึ
มาทำให้มึงแบบ
อืม
ฟูใหม่
อือฮึ
เห็นแก่ตัวไปไหม
อืมอืม
คำที่บอกว่าผู้ชายเห็นแก่ตัวจริง
อืม
เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวที่ว่ากูก็จะเป็นคนแบบนี้เป็นคนเฮี้ยๆแบบนี้ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะคิดว่ายังไงผู้หญิงก็รัก และคิดว่ายังไงเขาก็คือเมียกู ยังไงเขาก็ดูแลกู
อืม
มึงลืมไปหรือเปล่าคะ ทุกครั้งที่ต้องดูแลมึงและอดทนกับนิสัยเฮี้ยๆมันคือการเผาผลาญความรักที่เธอมีอยู่ให้จนหมดไป
อืม
สุดท้ายมันไม่มีใครเป็นเหมือนเดิม ผู้หญิงก็ไม่สามารถรักเหมือนเดิมได้
อืม
ผู้ชายก็ไม่สามารถเป็นคนดีเหมือนในวันแรกที่เจอได้
อืม อืม
แต่มันมีแต่คำว่าเมื่อเราคบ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 กันไปอ่ะ ใครจะอยู่ด้วยสติได้มากกว่ากัน ถ้าอยู่ด้วยสติได้มากกว่าถ้าผู้ชายอยู่ได้ด้วยสติมากกว่า
อืม อืม
ก็จะหยุดนิสัยเฮี้ยๆได้ไว
อืม
เพราะมันกำลังทำลายความรักที่ผู้หญิงมี
อืม
แล้วก็หันมาเติมความรักให้เธอใหม่
อืม
กลับมาเติมความรักให้เธอใหม่ เช่น คุณเคยดียังไงกับเธอในวันแรกอะ
อืม
ลองเรื่องนึกสิ ว่าคุณไม่ได้ทำมันมานานเท่าไหร่แล้ว
อืม
เออ คิดเองได้มะ
อืม
<laughs> คิดเองได้มะด้วยสติอะ
อืม
เออ นี่กูไม่ได้ทำดีๆกับเธอเนี่ย
อืม
เหมือนที่เคยทำในวันแรกนานแค่ไหนแล้ว
อืม
ในวันแรกไปรับไปส่ง
อือฮึ
นี่นี่นานแค่ไหนแล้วที่ปล่อยให้เธอแม้แต่จะไปหาหมอก็ไปเอง
อืม
จริงไหม
จริง
เออ
อืม
มันต้องไปตั้งคำถามแบบนี้หน่อย แล้วกลับไปทำสิ่งดีๆที่เคยทำกับเธอในวันแรก
อืม อือฮึ
แล้วเติมความรัก พอเติมกลับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความรักมันจะกลับมา
อืม บอกสัญญาณหน่อยได้ไหมว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยมันคือการส่งสัญญาณว่าจะหมดแล้วนะความรักเนี่ย
ก็นี่ไง
อืม
เริ่มช่างแม่ง เริ่มช่างแม่งกับผู้ชายเออช่างแม่ง
อืม อืม
มึงอยากจะไปไหนก็ไป เออช่างแม่ง มึงอยากจะแดกแล้วก็แดกดิ แล้วก็แบบ
อืม
กลับมาแทนที่จะรอผู้ชายกลับบ้าน
อือฮึ
มึงอยากกลับเมื่อไหร่มึงก็กลับเหอะ กูไม่สนแล้วกูนอน
อันนี้สัญญาณละมาละ
สัญญาณมาละ หรือแบบมึงจะแดกอะไรก็หาแดกเองดิ
อ่า
เวลาจะกินข้าวก็ไม่แบบไม่มานั่งกินเป็นเพื่อนน่ะ
อ่า
ผู้หญิงนะ ถ้าเกิดว่ารักนะ
อือฮึ
หาข้าวผู้ชายกินต่อให้เธออิ่มแล้ว เธอไม่อะไรแล้ว เธอก็จะนั่งอยู่ข้างๆคุณ
เขานั่งด้วยอืม
นั่งข้างๆคุณคุยเป็นเพื่อน
อืม
นั่งมองคุณกินแค่คุณนั่งกินข้าวให้เธอดูอ่ะ
อืม อืม อืม
เธอก็มีความสุขแล้ว หยิบน้ำหยิบอะไรให้เนี่ยยังรัก
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่นะ
ใช่
เธอปล่อยคุณแดกข้าวคนเดียวนะ
อืม
มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยโอเคละ มีด่าและบ่นมากกว่าชม แล้วก็กลายเป็นแบบด่าบ่น
อืม
เออ พูดจาไม่ดีใส่
อืม
ไม่ให้เกียรติ
อืม
ไม่รอ นั่นสัญญาณหมดเลยว่าความรักหมด แล้วผู้ชายต้องเติม เพราะถ้าเกิดว่าคุณเติมกลับมา ผู้หญิงคนดีคนนั้นที่เอาใจใส่คุณให้เกียรติคุณพูดจาดีกับคุณ
อืม อืม
เขาจะกลับมา แต่ถ้าคุณไม่รีบเติม เดี๋ยวผู้หญิงคนดีคนนั้นจะหายไปจากโลกนี้ถาวร
เฮ้ย
จริงๆแล้วไม่มีใครเป็นเหมือนเดิมหรอกค่ะ ผู้ชายก็โตขึ้น ส่วนผู้หญิงความรู้สึกรักมาก มันก็หดหายลงไป เพราะว่าการอยู่ด้วยกันของคนสองคนเราต้องผลัดกันเติมค่ะ เติมความรู้สึกดีๆ หากคุณลืมเติมความรู้สึกดีๆ เพราะคุณคิดว่าใครสักคนหนึ่งจะอยู่กับคุณไปเสมือนของตาย อยู่กันไปตลอด เราไม่ทำอะไรที่มันเติมความรู้สึกดีๆให้กัน แน่นอนทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจากสีขาวไปสู่สีดำอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณขยันเติมความรู้สึกดีๆ โดยเฉพาะผู้ชายเติมความรู้สึกดีๆ ให้กับผู้หญิงได้แล้ว แล้วก็คุณจะได้อะไรดีๆ กลับไปอย่างมหาศาลและเป็นร้อยเท่าพันทวีค่ะ อยากมีเมียดีๆ อยากมีคนรักดีๆ ขยันเติมความรู้สึกดีๆ แล้วคุณถึงจะได้อะไรดีๆ กลับไปนะ แล้วเจอกันกับกิฟเทรนเนอร์นลิสาและ
ผมโจจักรพัฒน์สิงห์ทองวันครับ
ในพูดได้ป่ะตาม YouTube TikTok และ Facebook นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ครับ
บาย พูดได้ปะ
เฮ้ย